และนี่คือหนึ่งเว็บไซต์ที่ดีและเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับคุณครูที่สอนคณิตศาสตร์ทั่วจักรวาลนะครับ คิดจะพักคิดถึง KitKat คิดจะเปลี่ยนการสอนคิดถึง TEACHDENT SHARED แต่ถ้าคิดอยากจะหาเครื่องมือเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ให้แวะมาที่เว็บไซต์ mathlearning.org ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับและยินดีต้อนรับเป็นพิเศษเลยสำหรับคุณครูที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูที่เป็นคุณครูคณิต หรือแม้กระทั่งคุณครูประจำชั้นนะครับ ในวันนี้ครับพาคุณครูทุกท่านมารู้จักอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่เป็นประโยชน์มากๆ เกี่ยวกับ tool หรือเครื่องมือที่ใช้สอนคณิตศาสตร์ในเรื่องต่างๆ ว่าแต่จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น และน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวติดตามกันที่คลิปนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกันก่อนฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ อันดับแรกนะครับคุณครูทุกท่านก็จะต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ mathlearningcenter.org นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอเมนูอยู่ทั้งหมด 6 เมนูด้วยกัน แต่ให้เราสังเกตไปในส่วนของแอป หรือเมนูที่ 2 นะครับ เมื่อนำเมาส์ไปวางก็จะมี Teach with the App แล้วก็ Student App Launcher นะครับ ก็ลองกดดูทั้ง 2 อันก็ได้นะครับ นี่เลยอันนี้เป็นฝั่งของคุณครูนะครับ ขออนุญาตแตะไปฝั่งของนักเรียนนิดนึงตรงนี้ ก็จะมีเครื่องมือที่คุณครูสามารถที่จะให้นักเรียนเปิดแล้วเรียนรู้เป็นรายบุคคล เรียนรู้นะครับ เฉพาะบุคคลนั้นๆ หรือว่านักเรียนแต่ละคนได้ตรงนี้เป็นส่วนเพิ่มเติม คุณครูก็อาจจะมอบโจทย์ มอบหมายต่างๆ แล้วให้นักเรียนใช้เครื่องมือเหล่านี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่นักเรียนมีอุปกรณ์นะครับ แต่ถ้าเกิดนะครับคุณครูต้องการจะใช้ประกอบการเรียนการสอนโดยที่ให้นักเรียนเนี่ย มีส่วนร่วมกับการเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูนะครับ แม้จะไม่มีอุปกรณ์ก็ตาม คุณครูสามารถกดมาในส่วนของ Teach with App ตรงนี้ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีนะครับเครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของfraction เศษส่วนเกี่ยวกับนาฬิกา เกี่ยวกับเรื่องของเงิน number chart นะครับ แล้วก็อื่นๆที่เห็นตรงนี้นะขออนุญาตนับนะครับ 3 6 9 นะครับ 12 13 อันนะครับ ทั้งหมด 13 อัน เดี๋ยวจะขออนุญาตลองกดเข้าไปดูสักอันหนึ่งนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ fraction หรือว่าเศษส่วนเลยครับ ด้านล่างของแต่ละเครื่องมือนะครับ ก็จะมีเมนูอยู่ 3 เมนูด้วยกันก็คือ Open Web App ก็คือเปิดด้วยคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ หรือจะเปิดใน iPad หรือจะเปิดใน Chromebook นะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีโน้ตบุ๊กมีแล็ปท็อปหรือแม้กระทั่งมี PC ตั้งโต๊ะเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้กดเปิดที่ Open Web App ก็ได้นะครับ กดเปิดคลิกหนึ่งครั้ง ระบบก็จะเปิดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ในเรื่องของเศษส่วนนะครับ ด้านล่างก็จะมีเมนู ต่างๆมากมายนะครับ ในลักษณะแบบนี้ลองกดดูนะครับ นี่นะครับก็จะสามารถที่จะใช้ เครื่องมือนะครับที่สอนเกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนได้ ขออนุญาตลองดูนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ คุณครูก็อาจจะต้องใช้เวลาในการมาเรียนรู้เครื่องมือสักนิดนึง แต่ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดเป็นคุณครูคณิตศาสตร์อยู่แล้วเนี่ย น่าจะใช้สิ่งเหล่านี้ได้รวดเร็วนะครับ ก็มีการเทสีลงไปได้ด้วย โอ้ เจ๋งเลยนะครับเนี่ย แล้วก็จะมี อันนี้ผมชอบนะ อันนี้ก็คือเวลาที่คุณครูเหมือนจะสร้างโจทย์ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เวลาที่เปิดเข้ามาก็จะใช้ ตรงนี้นะครับ ปิดไว้แล้วค่อยให้นักเรียนตอบ เมื่อเรียนตอบเสร็จแล้วก็จะเปิดเฉลยในลักษณะแบบนี้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นนะ อย่างเช่นผมเลือก ปากกาขึ้นมานะครับ แล้วเขียนในลักษณะแบบนี้ ยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆนะครับ โอเค แล้วก็เวลาเราจะใช้เราก็จะกดตรงนี้ออก นี่นะครับ เวลาเราจะเข้ามานะครับ คุณครูก็อาจจะต้องมีการเตรียมก่อนหรือว่าอะไรก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่จะนำไปใช้ก็ถามนักเรียนนะครับ แล้วก็ค่อยเฉลยแบบนี้ก็ได้ โอเคนะครับ มีหลายเมนูเลย ขออนุญาตพาไปดูเฉพาะบางเมนูเท่านั้นนะครับ คงไม่ได้ดูทุกอัน อันนี้ก็เป็นในเรื่องของเศษส่วน เดี๋ยวเราลองไปดูอันอื่นกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ คงไม่ได้พาไปดูทุกอันนะครับ ผมขออนุญาตข้ามในส่วนของ Geo Board ไปนะครับ แต่ว่าจะมาลองเปิดอันที่ 2 เป็น Math Clock แทนนะครับ ก็กดที่ Open Web App เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ สามารถที่จะเลือกนาฬิกาได้ ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับ ขยายนะครับ นี่นะครับ เวลาต้องการที่จะสอนนักเรียนนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ขออนุญาตยุบไว้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะ อย่างเช่นนะครับ นี่นะครับ มีตัวนี้ขึ้นมาให้เห็นนะครับว่าอันไหนเป็นเข็มนาที อันไหนเป็นเข็มชั่วโมงนะครับ โอ้ ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดคุณครู ท่านใดที่สอนด้วยiPad หรือว่าแท็บเล็ตเนี่ย ก็จะน่าจะใช้งานได้คล่องด้วยนะครับ ผมขออนุญาตลองดูอันนี้อ๋ออันนี้คือซ่อนเข็มนะครับ อันนี้คือการเลือกหน้าปัดนาฬิกาได้ด้วย โอ้ อย่างเยี่ยมเลยนะครับ ขออนุญาตกดโอเคนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นในส่วนของนาฬิกาดิจิตอลขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้สามารถที่จะ ตั้งค่าให้เพิ่มทีละกี่นาที อย่างเช่นผมเปลี่ยนตัวเลขเป็น10นี่นะครับ โอ้ อย่างแจ๋วเลยนะครับ อันนี้เป็นรันนะครับ ก็คือให้ มีการที่จะ ให้นาฬิกาเนี่ยเป็นนาฬิกาเสมือนจริงได้ด้วยนะครับ ค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยนะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ การเช็คนะครับ นี่เป็นการเลือกได้ด้วยว่าเราจะแบ่งยังไงนะครับ โอ้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะครับ อันนี้เป็นสีพื้นหลัง โอเคนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันละ อันนี้เป็นส่วนของ Math Clock นะครับ ยังไงก็คุณครูท่านใดที่ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องเวลา ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ต่อไปลองไปดูอีกสักหนึ่งอันหนึ่งตัวอย่างครับ มาถึงตัวอย่างสุดท้ายที่อยากจะชวนไปดูนะครับ ก็คือในส่วนของ number chart นะครับ จริงๆแล้วมีอันอื่นที่น่าสนใจอีกมาก ยังไงก็ฝากให้คุณครูคณิตศาสตร์ หรือว่าคุณครูที่ได้สอนคณิต หรือแม้กระทั่งคุณครูประจำชั้นเนี่ยลองแวะมาเรียนรู้แล้วลองนำไปใช้ดูนะครับ ในที่นี้ผมจะเป็นตัวอย่างอันสุดท้ายในส่วนของ number chart นะครับ กดคลิกเลย โอเค ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค จริงๆแล้วมันมีลูกเล่นมากมาย แต่ว่าผมคงไม่ได้กดไปให้เห็นทุกอันนะครับลองเป็นอันนี้ดูบ้าง อ๋อ โอเคนะครับ อันนี้ที่ผมชอบเพราะว่ามันมีเกมด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูสุดท้ายเป็นเมนูเกม เราสามารถเลือกในรูปแบบของเกมได้ด้วยนะครับ missing number กด new game โอเคนะครับ เราลองลบออกในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บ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  สมมุติว่าในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วลองเลือกเกม อุ้ย นะครับ กดใหม่นะครับ ลองเลือกเกมใหม่ เนี่ยนะครับ new game แล้วก็จะให้นักเรียนลองทายดูว่าตัวเลขที่หายไปคืออะไรนะครับ กดเฉลยในลักษณะแบบนี้ จริงๆแล้วมีเกมค่อนข้างให้เลือกเยอะนะครับ นี่เลยนะครับ ลายนี่นะครับ สามารถเลือกแบบนี้ก็ได้ pattern นะครับลองเป็นวงกลม โอ้ อันนี้ยิ่งยากนะครับ จะต้องนับเองด้วยนะครับ แต่คุณครูก็อาจจะมีการทำเครื่องหมายมาก่อนก็ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ คือเราลากไปแล้วก็จะมีตัวเลขปรากฏขึ้นมานะครับ ค่อนข้างที่จะหลากหลายเครื่องมือนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะสอนได้ตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงมัธยมเลยนะครับ ยังไงก็ลองเลือกเครื่องมือดูนะครับ อันนี้ก็คือสามารถที่จะนับเลขไปทีละอันได้ด้วย นี่นะครับ นับแบบนี้ก็ได้นะครับ นับเพิ่มทีละ10ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับ หรือว่าจะให้รันลำดับแบบนี้ไปก็ได้นะครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ก็คงไม่ได้พาไปเรียนรู้และดูทั้งหมดนะครับ ยังไงก็อยากจะมาแนะนำประมาณนี้ ส่วนใครสนใจเพิ่มเติม อยากจะไปดูเมนูอื่นๆ เครื่องมืออื่นๆ ในเว็บไซต์นี้ ก็คงเป็นสิ่งที่ทุกท่านจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมต่อจากนี้แล้วนะครับ คลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเว็บไซต์ mathlearningcenter.org จะเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ดี และเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูที่ได้สอนวิชาคณิตศาสตร์ โดยเฉพาะคุณครูคณิต หรือแม้กระทั่งคุณครูประจำชั้น และคุณพ่อคุณแม่ที่จะสอนคณิตศาสตร์ให้กับลูกๆนะครับ ติดตามกันที่คลิปหน้าครับ ถ้าเกิดชื่นชอบฝากกดถูกใจกดไลค์กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วย หรือจะแบ่งปัน เว็บไซต์แอปเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้สอนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ให้กับเพื่อนครูท่านอื่น ใต้คอมเมนต์นี้ก็จะขอบคุณล่วงหน้ามากๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อที่คลิปหน้าจะมีเครื่องมืออะไร จะมีเว็บไซต์อะไร และจะมีสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างในการพัฒนาการสอนของคุณครูทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Teachdent Share ต้องขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับ mathlearning.org อย่าลืมไปลองนะครับ